ผู้หญิงคนนี้โกรธและกระแทกประตูทำให้ป้ายทะเบียนห้องหลุดจากเลข 6 มาเป็นเลข 9 พนักงานจัดส่งจึงส่งสินค้าผิด หญิงสาวไม่ได้สนใจในตอนแรก แต่พอเธอเปิดแพ็กเกจออกมาดู แล้วก็ตะลึงทันที ปรากฏว่ากล่องเต็มไปด้วยเงินสด หากเห็นด้วยตาเปล่าเติ้งราคาไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทสำหรับสาวตกงานใหม่อย่างเธอเป็นการต่อรองราคาที่ตกลงมาจากฟากฟ้าอย่างแท้จริง แต่น่าเสียดายที่หญิงสาวไม่มีความสุขเป็นเวลานาน จากนั้นก็มีชายฉกรรจ์สองคน จู่ๆก็มาถึงประตูบ้าน พวกเขาถามเธอว่าเธอเห็นพัสดุจัดส่งหรือไม่ แม้ว่าข้างในเธอจะกลัวตายก็ตาม แต่เพื่อเงิน เธอบอกหนักแน่นว่าเธอไม่เห็นมัน ชายคนนั้นไม่ได้ถามคำถามเพิ่มเติม แต่กลับพลิกส้นเท้าแล้วจากไป ทุมคิดว่าเขาหลอกพวกเขา ซ่อนเงินอย่างรวดเร็ว โดยไม่คาดคิดบุรุษผู้ดุร้ายทั้งสองก็กลับมาอีกครั้งโดยไม่คาดคิด แล้วจู่ๆก็บุกเข้าไปในบ้าน พี่ใหญ่ตบสาวอย่างบ้าคลั่ง แล้วทุบตีเธอโดยตรงจนเลือดกำเดาไหล จากนั้นก็เริ่มค้นหาทุกที่ หญิงสาวกลัวมากจนไม่กล้าขยับตัว ถุงเงินที่ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า ขณะนี้กำลังสั่นและกำลังจะตก ทันทีที่รุ่นน้องกำลังจะตรวจดูใต้เตียง ทันใดนั้นถุงเงินก็ตกลงมาข้างๆเขา เขามีความสุขมาก โดยไม่คาดคิดทูมจึงถือโอกาสแอบโจมตีเขา พี่ใหญ่ได้ยินเสียงจึงรีบเข้าไป ตีตูมให้เป็นเนื้อ แล้วกดเธอลงบนเตียง บีบคอเธออย่างแรงตูมไม่มีแรงจะสู้กลับ ในตอนนี้ฉันแทบจะหายใจไม่ออกอีกต่อไปแล้ว แล้วบังเอิญเจอมีด แค่แทงตรงไปที่เจ้านาย ทูมรู้สึกกลัวอย่างยิ่งในขณะนั้น บังเอิญกลายเป็นฆาตกร เธอตื่นตระหนกมาก ปฏิกิริยาแรกคือไปรายงานตัวต่อตำรวจและสารภาพ แต่เธอรออยู่ที่สถานีตำรวจเป็นเวลา1 ชั่วโมงพอดี แต่ไม่มีใครสนใจ แล้วฉันก็คิดถึงวันที่ชีวิตเลวร้ายยิ่งกว่าความตายในคุก จู่ๆทูมก็เสียใจและตัดสินใจเดิมพันอีกครั้ง เธอกลับมาและกำจัดศพให้เรียบร้อยก่อน แล้วรับเงินแล้วจากไปอย่างเงียบๆ เธอกัดฟันแล้วดึงมีดที่ติดอยู่ในร่างของพี่ใหญ่ออกมา จากนั้นล้างออกให้สะอาดด้วยน้ำ แล้วยัดศพเข้าตู้คลุมศีรษะด้วยปลอกหมอน แล้วแขวนเสื้อผ้าทั้งหมดเพื่อซ่อนไว้ สุดท้ายก็ยัดร่างของรุ่นน้องเข้าที่อก หลังจากทำทุกอย่างเสร็จแล้ว เธอเริ่มนับเงิน รวมเป็นเงิน 12 ล้านบาท เธอส่งส่วนหนึ่งไปให้พ่อของเธอ ที่เหลือก็ยัดใส่ฝาชักโครก จากนั้นเธอก็ออนไลน์เพื่อค้นหาบริษัทวีซ่าปลอม วางแผนที่จะวิ่งหนี แต่ตูมยังไม่ตระหนักเรื่องนั้น สิ่งที่เธอจัดการเป็นเพียงคนร้าย2 คน แต่ปัญหาที่แท้จริงยังอยู่เบื้องหลัง เจ้านายคนนี้โกรธมาก มองหาเงินและรุ่นน้องทุกที่ไม่ใช่เรื่องที่ไม่คาดคิด วันรุ่งขึ้นเจ้านายบอกให้ลูกน้อง2 คนมา แต่จริงๆแล้วพวกเขาไปที่ห้องหมายเลข 9 แล้วข้างในก็ว่างเปล่า ไม่มีอะไรทั้งนั้น ตอนนี้คนอื่นสังเกตเห็นพวกเขา ชายชุดดำคนนี้ถูกส่งมาจากตง ก่อนหน้านั้นเจ้านายและตองทำงานร่วมกัน ซึ่งจะนำเงินไปให้ตอง แต่ตอนนี้มันหายไปอีกแล้ว รุ่นน้องทั้งสองพยายามจะออกไป แล้วก็ได้พบกับเพื่อนบ้านของตูม เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนมีคน2 คนสวมชุดสีน้ำเงินเข้ามาในห้องหมายเลข 6 ตอนนี้จู่ๆเลข 6 ที่ประตูก็หล่นลงมากลายเป็นเลข 9 พวกเขาเข้าใจทุกอย่างทันที จากนั้นเขาก็แอบล้วงล็อกประตูตูม เข้ามาแล้ววิ่งตรงไปที่ตู้เสื้อผ้า แต่น่าเสียดายที่สายตาของฉันแย่มาก ไม่เห็นร่างกาย เจ้าอ้วนก็เดินไปหน้าโถส้วมด้วย แต่ข้างบนใส่หลายสิ่งหลายอย่างเกินไป เขาจึงไม่เปิดมันอีกต่อไป ตอนนี้โทรศัพท์ของศพดังขึ้น เจ้าอ้วนได้กลิ่นมัน คือเสียงที่มาจากใต้โต๊ะน้ำชา ขณะที่พวกเขากำลังมองหาโทรศัพท์ฉันจะบอกข่าวดีให้ทุกคนทราบ พวกเขาเปิดมันดู ข้างในมีหีบเหล็กพวกเขาค้นพบศพภายในหีบเหล็กอย่างรวดเร็ว คนอ้วนรีบโทรหาเจ้านาย บอกว่าอีกคนขโมยเงินไปแล้วเอาไปแน่นอน เจ้านายไม่เชื่อ ฉันต้องการโทรหารุ่นน้องเป็นการส่วนตัว เป็นผลให้โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ร่างของอีกคนก็หล่นลงมาจากตู้เสื้อผ้าเช่นกัน เฮ้คุณอยู่ไหน ฉันเองพี่ชายเขาก็ตายเหมือนกัน จากนั้นเจ้านายก็เข้าใจถึงความจริงจังของเรื่องนี้ ไอ้อ้วนรู้ดีว่าเจ้าของบ้านชื่อตูม ขอบคุณบัตรพนักงานของเธอ สิ่งนี้ทำให้เจ้านาย ฉันคิดว่าตรงสนับสนุนให้ตูมปล้นเงินของเขา และยังฆ่าลูกน้องของเขาด้วย แต่จะได้ไม่ดึงเชือกให้วุ่นวาย เขาเพิ่งบอกให้ลูกน้องทั้งสองของเขาฟื้นฟูบ้านของทูมให้กลับคืนสู่สภาพเดิม เพราะตอนนี้ตูมนั่งอยู่ตรงข้ามเขา ปรากฏว่าเจ้านายเป็นคนปลอมเอกสาร แต่ตูมไม่รู้เรื่องนี้เลย และจ่ายเงินมัดจำอย่างมีความสุข สัญญาว่าจะกลับมาพรุ่งนี้เพื่อรับมัน ลูกน้องสองคนของเจ้านายจากไปไม่นานนี้ จากนั้นรุ่นน้องของตงก็มาถึงด้วย เขาคิดว่าอีกฝ่ายกำลังเล่นกับเขา ผลลัพธ์ไม่ได้แสดงอะไรเลย เขาสูบบุหรี่อย่างสบายๆ ยังคงปัสสาวะสบาย เมื่อเขาไปห้องน้ำ ฉันไม่สามารถกดฝาชักโครกได้ จากนั้นเขาก็หยิบมันขึ้นมาดู พบถุงเงินอยู่ข้างใน ก็ลองเปิดดูครับ แล้วตูมก็กลับบ้าน เขารีบซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า ตูมซื้อตะกร้าไม้ไผ่โดยตั้งใจจะย้ายศพออกไป เธอพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยกร่างขึ้น รุ่นน้องในตู้เสื้อผ้าก็เห็นปากของเขาชัดเจนเช่นกัน ระหว่างการขนส่ง ตูมพบเลือดของศพ เธอเป็นโรคเกี่ยวกับความสะอาดมากเกินไปจึงต้องล้างหน้าให้สะอาด ส่งผลให้พบว่ามีสิ่งผิดปกติในห้องน้ำ ทูมถือมีดและค้นหาชายคนนั้นไปทุกที่ ในเวลานี้ชายคนนั้นก็ยกปืนขึ้นและเล็งตรงไปที่เธอ ขณะที่ตูมกำลังจะพบเขา ทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะประตู ตูมตัดสินใจเปิดประตูหน้า โดยไม่คาดคิดคนที่มาคือตำรวจ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากทอมเขาก็เดินตรงเข้าไปในบ้านทันที ตำรวจบอกเธอว่าบ้านข้างเคียงค้ายาเสพติด เขาจึงอยากยืมระเบียงของตูมไปจับคน ทูมตื่นตระหนกและกำมีดไว้ ตำรวจตอบสนองดีมาก ตรวจพบสิ่งผิดปกติในทูมทันที ในที่สุดก็มีผู้พบศพแล้ว ตูมกลัวมาก จึงรีบขว้างมีดออกไป ยกมือทั้งสองข้างขึ้น เธอรู้ว่าคราวนี้เธอถึงวาระแล้ว แต่เมื่อตำรวจตรวจสอบบริเวณโดยรอบ ผู้ชายที่ยืนอยู่ในตู้เสื้อผ้ามีปืนเต็มกระบอก ตำรวจได้ยินเสียงจึงเข้ามา ทั้งสองเริ่มยิงใส่กันอย่างดุเดือด ในที่สุดก็ตาย ตูมก็ตะลึง ฉันไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะรอดพ้นจากภัยพิบัติ แต่ในบ้านกลับมีศพเพิ่มมากขึ้น เธอต้องไปที่ร้านเพื่อซื้อตะกร้าไม้ไผ่เพิ่ม เมื่อเธอกำลังจัดการศพจากนั้นเพื่อนบ้านชั้นล่างก็พาเพื่อนสองคนคลานเข้าไปในรูระบายอากาศ พอเพื่อนบ้านได้ยินเสียงก็นึกว่าเล่นตู่โลโค ยังคงหัวเราะอย่างมีความสุขที่ได้ร่วมสนุก ผลลัพธ์ที่ได้ดูอย่างใกล้ชิด พบว่าตำรวจที่นอนอยู่บนพื้นคือแฟนของเธอ หญิงสาวคิดว่าแฟนของเธอกำลังมีชู้ ควรจะทนทุกข์และร้องไห้ โดยไม่รู้ว่าแฟนของเธอเสียชีวิตไปนานแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจร้องไห้ด้วยความโกรธบอกว่าเขาไม่อยากล้มเหลวตั้งแต่อายุยังน้อยขนาดนี้ ชัดเจนว่าพ่อค้ายากำลังจะถูกจับแล้วกำลังจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แต่มารบาก็รับเพิกเฉยต่อมัน ตัดสินใจลบเขาออกจากโลกนี้ ตำรวจถูกบังคับและไม่เต็มใจ ชักปืนออกมาขู่มารบา โดยไม่คาดคิดแมนบีเอก็กลัวปืนเช่นกัน เธอทำได้เพียงนอนราบกับพื้นอย่างเชื่อฟังเท่านั้น ตำรวจมัดหญิงชราไว้ จากนั้นก็เริ่มขับรถกลับโลก แต่เขาไม่รู้เรื่องนั้น เพื่อนของแฟนสาวของฉันกำลังวางแผนอยู่ อยากจะให้เขาเป็นขันที ตูมทำความสะอาดศพเสร็จแล้ว ฉันจะยืมรถบรรทุกของเพื่อนมาขนไป แต่แค่ออกไปนอกประตู ตะกร้าไม้ไผ่ขยับอีกครั้ง ตำรวจกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาสาบานว่าคราวนี้เขาจะจับพ่อค้ายาพวกนั้นได้อย่างแน่นอน เพื่อสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่น่าเสียดาย เขายังไม่มีเวลาทำความฝันให้เป็นจริง กลายเป็นขันทีโดยแฟนสาวของเขา หลังจากนั้นไม่นาน เขาได้พบกับแมนบีเออีกครั้ง เห็นได้ชัดว่าคุณอาจตายทั้งๆที่สวมเสื้อผ้าอยู่ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะตายอย่างเปลือยเปล่า ในทางกลับกัน ตูมไปบ้านเพื่อนสนิทของเขา เพิ่งบังเอิญไปเจอเพื่อนสนิทที่อกหักฆ่าตัวตายด้วยการดื่มยาพิษ เธอรีบพาเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอไปโรงพยาบาล โชคดีที่ฉันสามารถช่วยชีวิตฉันได้ แต่ก้นบึ้งของหัวใจเพื่อนรักกลับตกลงไปในเหว ฉันแค่อยากอยู่กับทอม เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพาเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอมาเคลื่อนย้ายศพด้วย ตูมหลอกเพื่อนว่าตะกร้าไม้ไผ่ไปด้วยขยะ แต่เมื่อพวกเขาขับรถไปที่ริมแม่น้ำ โยนตะกร้าไม้ไผ่แต่ละใบลงแม่น้ำ จากนั้นเพื่อนสนิทของฉันก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ ถามหาความจริงอยู่เสมอ ตูมทำได้แค่เปิดหีบเหล็กให้เพื่อนดูเท่านั้น เพื่อนของฉันตะลึงทันที ตูมเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เธอฟัง และบอกว่าถ้าเขาได้รับหนังสือเดินทางคืนนี้เขาจะหนีไปต่างประเทศได้ เพื่อนสนิทของเธอตกลงที่จะช่วยเธอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แต่พวกเขาเพิ่งจากไป จากนั้นชายโคลนดำก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำ หลังจากล้างให้สะอาดแล้ว เพิ่งรู้ว่าเป็นชื่อรุ่นน้องของตง ปรากฏว่าหลังจากตำรวจหลบหนีไปได้ ผู้ชายคนนี้ช่วยแมนบีเอเพื่อตอบแทนบุญคุณนี้ เหมิงโปพาเขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ฝั่งนี้ เมื่อตูมไปเอาพาสปอร์ต ฉันเพิ่งถูกลงโทษและตอนนี้ฉันติดกับดักแล้ว เป้าหมายของเจ้านายคือการจับทูมให้มีชีวิตอยู่ เพื่อนสนิทของฉันเห็นเธอจากไปและไม่กลับมา จากนั้นก็รีบเข้าไป แต่ชายผมบลอนด์คนนี้ก็ยิงเธอล้มลงอย่างเด็ดขาด เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น เขายิงอีกนัด แล้วมาตูมขึ้นแล้วพาไปตามหาเจ้านาย ระหว่างทางฉันฟังเพลงอย่างสนุกสนาน ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดฟังและฟังต่อไป เขารู้สึกอกหักทันทีจำแม่ของฉัน ตูมคว้าโอกาสคว้าปืนยิงเขาเสียชีวิต ในเวลาเดียวกัน ตงและเจ้านายวิ่งไปที่บ้านของตูม ทั้งสองหันมามองหน้ากัน ทุกคนมั่นใจว่าอีกฝ่ายขโมยเงินของพวกเขา ส่งผลให้ทั้งสองทะเลาะกันและไม่สามารถหาจุดร่วมได้ รุ่นน้องยังรีบเร่งไปลักพาตัวพี่ใหญ่ของคู่ต่อสู้ ตอนนี้ตำรวจหลายนายก็วิ่งไปที่อพาร์ตเมนต์ด้วย มาจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดข้างห้องหมายเลข 6 ดังนั้น ทั้ง 4 ฝ่ายถูกขังอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ทุกคนเกรงและยกปืนขึ้น ไม่มีใครกล้าก่อความวุ่นวาย ในบรรยากาศอันเงียบสงบนั้น จู่ๆโทรศัพท์ของทอมก็ดังขึ้น ทุกคนตกใจและเริ่มยิงใส่กัน ผลของมหาเศรษฐีทั้งสองและผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเขา พร้อมด้วยตำรวจและผู้ค้ายาเสพติดพวกเขาทั้งหมดเสียชีวิต หลังจากที่ตั้มกลับบ้าน จากนั้นฉันก็พบว่าทั้งบ้านของฉันและห้องข้างๆเป็นศพ เธอเก็บข้าวของอย่างใจเย็น เอาเงินทั้งหมดติดตัวไปด้วย และกลายเป็นผู้ชนะขั้นสูงสุด